วันนี้ทีมงาน Arlan Property Law พาชมที่ดิน ในตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินมีขนาด ยี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ดสิบห้าจุดหก ตารางวา ติดถนนสองด้าน ด้านหลังติดดอยม่อนต้อม มีวิวทิวเขาสลับซับซ้อน เป็นฉากด้านหลัง และด้านข้างอีกชั้น อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว หนองบัวพระเจ้าหลวง การเดินทางจากถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด สามารถเข้ามาตำแหน่งที่ดินได้หลายเส้นทาง สภาพที่ดินในปัจจุบันเป็นที่ว่างเปล่า มีต้นไม้แซมประปราย พอร่มรื่น สภาพโดยรอบที่ดิน เป็นชุมชน และสถานที่ท่องเที่ยว กระจายอยู่โดยรอบ